จริงๆแล้วกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางกายของเราครับก็สามารถที่จะวัดการใช้พลังงานเป็นตัวเลขที่ชัดเจนได้ครับสิ่งนั้นเราเรียกว่า MET MET ครับโดยย่อมาจากคำว่า Metabolic Equivalent นะครับซึ่งค่าตัวนี้เนี่ยก็คืออัตราการใช้ออกซิเจนของร่างกายครับโดยเป็นหน่วยที่บอกเป็นจำนวนเท่านะครับของการใช้พลังงานในกิจกรรมใดๆเมื่อเทียบกับขณะพักยกตัวอย่างเช่นเวลาเราใช้ออกซิเจนของร่างกายในขณะพักครับมันจะมีค่าเท่ากับ สามจุดห้า ซีซี นะครับหรือมิลลิลิตรนะครับต่อน้ำหนักตัว หนึ่งกิโลกรัมครับต่อนาที ซึ่งค่าตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่ง MET ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับก็คือถ้าเราเดินขึ้นบันไดครับแล้วเราใช้พลังงานเป็นห้าเท่าของขณะพักความหมายก็คือว่าการขึ้นบันไดนั้นก็จะมีค่าการใช้พลังงานที่เท่ากับห้า MET นั่นเองครับในทางวิทยาศาสตร์นะครับเราก็จะแบ่งการเคลื่อนไหวทางกายออกเป็นนะฮะสามระดับก็คือระดับที่ใช้พลังงานน้อยหรือระดับต่ำนะครับเราเรียกว่า low intensity ก็จะมีการใช้พลังงานที่น้อยกว่าสาม MET ครับส่วนระดับปานกลางนะครับ moderate intensity ก็อยู่ที่ สามถึงหก MET ส่วน vigorous intensity ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวทางกายในระดับหนักนะครับก็คือมีการใช้พลังงานมากกว่าหก MET นั่นเองครับนี้เรามาดูกันครับกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางกายสามระดับเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างครับในระดับเบาหรือไอ้น้อยกว่าสาม MET นะครับก็คือได้แก่การที่เราทำงานบ้านเบาๆครับอย่างเช่นรีดผ้านะครับ ล้างจานนะครับอยู่กับที่แบบนี้นะครับหรืออาจจะเก็บกวาดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างนี้เนี่ยก็จะถือว่าประมาณ น้อยกว่าสาม MET ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางกายในระดับเบานะครับก็ ประสิทธิภาพในเรื่องของการเผาผลาญไขมันก็จะมีอยู่บ้างครับแต่อาจจะไม่ได้มากนะครับ ขยับขึ้นมาครับเป็นการเคลื่อนไหวทางกายในระดับปานกลางซึ่งก็มีค่าการใช้พลังงานอยู่ที่ สามถึงหก MET นะครับก็คือการเคลื่อนไหวที่มีการใช้กำลังของกล้ามเนื้อมัดใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นการที่เราเดินเร็วนะครับการขี่จักรยานการจ็อกกิ้งแบบช้าๆนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวทางกายในระดับนี้เนี่ยครับจะมีการใช้พลังงานจากไขมันนะครับเป็นหลักเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมีคำแนะนำว่าหากเราทำต่อเนื่องนะครับในระดับที่ได้สักสามสิบนาทีต่อวันขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มนะครับประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวทางกายในระดับนี้หรือการออกกำลังกายในระดับนี้เนี่ยจึงเป็นที่แนะนำนะครับจากผู้เชี่ยวชาญหลายสำนักครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องการลดไขมันลดน้ำหนักตัวครับส่วนการเคลื่อนไหวทางกายในระดับหนักก็คือมากกว่าหก MET นั้นนะครับก็จะมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วขึ้นนะครับมากขึ้นหนักขึ้นนะครับอย่างเช่นการเล่นกีฬาต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลว่ายน้ำนะครับ การเผาผลาญพลังงานในระดับนี้นะครับก็ยังใช้ไขมันด้วยนะครับแต่มันก็ดึงในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตมาใช้มากด้วยครับนะฮะโดยเฉพาะกระบวนการการใช้พลังงานแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับอานิสงส์หรือประสิทธิภาพนะครับของการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวทางกายในระดับนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะช่วยในเรื่องของการเผาการเผาผลาญระดับนึงแล้วเนี่ยนะครับยังช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของ ปอดและหัวใจด้วยนะครับก็จะเพิ่มความอึดของร่างกายนะครับความแข็งแรงนะครับโดยรวมของร่างกายเพิ่มขึ้นอีก